ตอนนี้ ผมมาจ้องตัวเมียทั้งวันแล้วไงมันเบื่อปลามันก็เลย ผมจะเอาผสมกันเนี่ย
ผมไม่เกี่ยวเวลาเราจ้องแล้วสีมันเปลี่ยนเกี่ยว
ถ้ามันจ้องทั้งวันมันก็จะเบื่อกันนะสีมันก็จะไม่
เปล่าคือที่เขาพูดว่าปลาจ้องตากันเนี่ยแล้วมันท้องปลากัดจ้องตาแล้วท้องจริงไหม หาปลากัดมีอะไรบ้าง
มีแค่นี้ครับสองอย่างนะครับ
แล้วเราไปหาตามที่ไหนอ่ะ
ตามบึงครับ
เราจะพาไปดูใช่ไหม
ที่เรา ไปประจำ
เนี่ยมันเดินในช้างเส้นนี้เลยนะนี่เดินเดินไปปุ๊บโอ้โหยืนต้นถนนได้
แล้วนี่วิ่ง
ตัวใครตัวมันอ่ะ
แล้วตัวเล็กใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเค
แต่อันนี้ผม ไม่ทันแล้วก็มีลูกค้าประจำ
คนละครึ่งพัด
นี่เงินนะครับ กินไหมจะเห็นตอนเขากินไหม
นะครับกิน
อยู่ไกลจังเลยวะ
ตักแล้วเราก็ต้องมาล้างให้สะอาด
เดี๋ยว หนึ่งสองสามเอาเลย
เป็นผู้ตายหายแล้วนะ
นะเนี่ยเราทำงานอะไรมาก่อนครับ
รับจ้างทั่วไปครับทำสวนรับจ้าง
ก็คือสวนเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วรายได้เป็นไงบ้างครับ
มันไม่ค่อยพอใช้ครับก็ เรามีความรู้เกี่ยวกับปลากัดนิดหน่อยแล้วก็มาลองทำดูครับ
เดี๋ยวเพิ่ง
ก็ชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ก็เลยเลือกปลากัดครับ
เด็กๆนี่คือยังไงตามพ่อตามแม่ไปหรือว่ายังไงครับ
ก็เห็นคนโตเขาเลี้ยงกันครับแล้วก็อยากเลี้ยงมั่ง แล้วก็เลยศึกษามาตั้งแต่เด็กครับ แต่ เราก็เลยมีความรู้มาศึกษาหาความรู้มาเรื่อยๆครับ
เรา
ก็เริ่มต้นก็ ศึกษากันครับว่าวิธีการเลี้ยงยังไง พอศึกษาเริ่มศึกษาได้แล้วก็หาสายพันธุ์ มาทดลองเลี้ยง
เริ่มต้นเป็นปลาอะไรยังไง พันธุ์อะไร
เป็น ปลากัดสวยงามครับ 100 ตัวได้
แต่ออเดอร์ทุกวันเนาะทุกวัน
ใช่ครับทุกวันครับ